เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อไอ้นี่ก็บื้อครับไม่สนใจกูอยากจะบอกผู้กำกับว่าเป็นผมแทนได้ไหมแค่ชุดก็ไม่ไหวเลยครับผมอยากไปแสดงแทนเห็นมาทำเป็นแอ๊บแบ๊วแต่จริงๆเขานี่ร้ายชอบดักผู้ชายครับกินตอนฝนตกส่วนข้างหน้าที่6เนี่ยครับเขาเรียกว่ามิวหน้าใสวิดวิวนะครับอยากจะปิ้วใส่หน้าสวัสดีทุกคนกันด้วยดีกว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเหมือนเคยนะครับ
Easy Group Present มั่นใจกับบริการจากเจ้าของแบรนด์ แตกกระจาย Easy Slot เข้าหนักทุก bet Easy Casino มีครบ บวกรัวๆทุกค่าย Easy Lotto แค่ 30 วิก็รวยได้ ไม่มีล็อกเลข
ด้วยเหตุการณ์นี้เลยนะครับณสถานที่บริษัทที่ทุกคนครับกำลังติดงานอยู่กันแค่3คนนะครับทำสไตล์แบบชิวๆเหมือนกับเพื่อนบ้านแต่มีคนนึงนะครับที่เหมือนจะไม่ว่างงานคือที่บ้านเนี่ยครับโทรมาหาบอกกับผัวตัวเองว่าลูกเนี่ยครับป่วยและเพื่อนๆสองด้านที่ได้ยินนะครับมันก็ได้เอาใจช่วยบอกคุณกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยครับจะช่วยคุณเองซึ่งไอคนที่นั่งเงียบๆเองนะครับก็ไม่พูดไม่จาปิดโน้ตบุ๊กดีกว่าครับเพราะว่าบ่นแม่งน้อยและไม่ได้โทรหาเมียอีกรอบครับบอกที่รักเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยนะไม่ต้องคอยและก็ได้ขอบคุณเพื่อนที่น้อยๆเนี่ยครับบอกฉันกลับก่อนและตอนนี้ก็เลยเหลือแค่พระเอกครับกับนางเอกแล้วนะสองคนตัวนางเอกนี่คือรุ่นน้องที่แอบชอบรุ่นพี่นะครับครับผมมันก็ได้พูดตรงๆครับบอกเลยแค่2คนแล้วนะครับรุ่นพี่เวลาก็คือผ่านไปทีๆนะครับตอนนี้นะครับใกล้จะ5 ทุ่มนาฬิกาโรเล็กซะด้วยเล่นหนังจนรวยเลยนะไอ้สัสตัวนางเอกนะครับมันก็ได้มานั่งข้างๆบอกระหว่างงานเนี่ยครับพักผ่อนกันหน่อยดีกว่าไหมคืนนี้พวกเราน่าจะอีกยาวไกลไม่รู้ทำไมนะหัวหน้าต้องแค่เคลียร์งานให้เสร็จแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยค่ะคือหนูไปกดน้ำมาพวกเรามากินให้สดชื่นแล้วก็ไม่กันหน่อยไหมคะรุ่นพี่มันก็บอกจะดีหรือเปล่านะหัวหน้าไม่ให้เอามากินซะด้วยแต่สุดท้ายก็คือร่วมด้วยครับสเปซี่5ป๋องนั่งกินจนตาช่อมซึ่งตัวนางเอกหรือน้องนะครับก็เริ่มรู้เวลาผู้ชายก็แบบไอ้ยานี่มันเที่ยงคืนแล้วนะฉันต้องตกรถไฟแน่นางเอกก็แบบแหมนั่นเที่ยงคืนเองแหละไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าบ้านของหนูเนี่ยนะอยู่ใกล้นี้เองถ้ารุ่นพี่ไม่มีปัญหาเนี่ยนะมาพักของบ้านของหนูก็ได้ผู้ชายก็แบบไม่ได้หรอกมั้งพี่เกรงใจแต่สุดท้ายเป็นไงล่ะครับก็ไม่มีบ้านกลับเรียบร้อยสิครับนางเอกพามาถึงห้องพร้อมก็ถอดถุงน่องครับโชว์หน้ารุ่นพี่แต่ก็ยังไม่สะทกสะท้านนะครับเพราะว่าจิตแข็งอยู่ดีเลยทำให้น้องนางเอกรีบลุกที่นี่นะครับไปเปลี่ยนชุดดีกว่าจนสักพักหนึ่งนะครับหลายสิบนาทีต่อมาเธอก็ได้เดินมาหาครับพร้อมกับชุดให้เปลี่ยนอ่ะเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงนะครับแต่ฉากนี้ก็ยังไม่มีอะไรนางเอกก็ได้เดินกลับไปครับพร้อมกับหยิบเบียร์ให้กินนั่งไปตรงข้างหน้าต่อเลยนะครับใจเนี่ยนะก็เริ่มไม่นิ่งเพราะว่ามันช่างเนียนละมุนจริงครับใครเห็นฉากนี้ก็ทนไม่ไหวจนมันรู้แล้วนะครับว่าตัวผู้ชายเนี่ยจ้องใหญ่มันก็เลยได้ขยับไปนั่งใกล้ๆครับพร้อมกับคุยทันตาจ้องกันมองหน้าครับแบบจับมือแล้วทีนี้นะครับตัวผู้ชายเนี่ยนะก็ได้บรือก็คือกินเวลามือไปอีกแล้วส่วนฉากห้องน้ำก็คือไม่ต้องพูดครับผมลงไม่ได้แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันทำอะไรอะครับอ๋อเสาะลงมะม่วงถ้าก่อนนอนก็คือเปลืองครับเปลืองพลังงานก่อนจะเข้านอนนะครับก็ไม่ต้องถามคือนางเอกที่ล้างหน้าเนี่ยครับคือเมื่อกี้นี้เนี่ยนะมันกระเด็นเข้าตาใช่แล้วแหละครับคุณฟังไม่ผิดมันกระเด็นเข้าตาจริงๆแต่ด้วย skinship เนี่ยนะที่ผู้ชายเนี่ยครับมีแบบไม่อยู่ไม่นิ่งมันมาเห็นหน้าสดของจริงครับแม่งขึ้นอีกแล้ว ฉากนี้ตอนเริ่มมาก็ตันคอแล้วครับกระทุ้งไม่หยุดเมื่อคืนนี้นี่คือจุกเลยนะครับตัดภาพมาอีกทีตอนเช้าตัวนางเอกก็ได้หวีผมนะครับแต่ว่าไม่ได้สาวผู้ชายก็แบบอ้าวชุดนี้ขยี้ใจหารู้ไหมครับฉากนี้คือฉากสุดท้ายแบบฟินๆครับละมุนมุนตาไม่มีอะไรเดือดพล่านนะกูนึกว่า feel แฟนจีบนุ่นเหมือนก็นุนแขน feel แฟนนะครับอวตารโจมตีฤาษีบทยาพธิดานั่งขี้อัคคีไฟพุ่งนุ่งโจกระเบ็ดเอ็นสะพานควายเสร็จที่เชียงรายแล้วมาต่อที่บริษัทต่อทำงานครับและนางก็ได้ตัดจบไปแบบกรุบกรับครับโดยที่ไม่ได้เป็นแฟนเพราะว่าพระเอกเนี่ยครับแต่งงานแล้วครับมีเมียเห็นแหวนมันไหมและถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแจ๊ะไปก่อนเลยครับ bye